สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคม 2567 รอบนี้ซ้อมมาแปลกนะฮะสำหรับชาวราศีกุมภ์ ไม่ได้เล่นตรงนี้มาสักระยะหนึ่งละขอเล่นสักหน่อย ขอเล่นเรื่องขององค์เกณฑ์ครับ นะครับการที่ ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นะครับ มีดาวเสาร์อยู่ เข้ามาครองเรือนถึงจะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแต่ก็เป็นเกษตรเรือนสองของชาวราศีกุมภ์ และ มีอิทธิพลในเชิงขององค์เกณฑ์แก่ชะตาตนครับ ดังนั้นก็เป็นผลดีกับชาวราศีกุมภ์ถึงจะเหนื่อยถึงจะยุ่งยากถึงจะลำบากอย่างไรนะครับตากตรำเช่นไรก็ตามชาวราศีกุมภ์ก็จะได้รับอานิสงส์จากองค์เกณฑ์แก่ดวงชะตาตน เนาะดังนั้นก็เป็นผลที่ดีนะครับและดาวเจ้าเรือนองค์เกณฑ์นะครับดาวเจ้าเรือนองค์เกณฑ์หรือดาวเจ้าเรือนตนนั้นยังไปอยู่ในเรือนการเงินแก่ดวงชะตาตนก็เป็นผลดีกับดวงชะตาอีกนะครับในเรื่องของการทำมาหากินและดาวการทำมาหากินในดวงชะตาตนนั้นก็มีกำลังเป็นราชาโชคอีกก็ยิ่งเป็นผลดีสัมพันธ์ถึงดาวการเงินในชะตาอีกฉะนั้นชาวราศีกุมภ์นะครับเดือนสิงหาคมนี้ซ้อขออวยสักหน่อย รอบนี้ขออวยสักหน่อยไม่ได้อวยกันมานานแล้วสักพักใหญ่แล้วมั้งชาวราศีกุมภ์นะคงจะน้อยอกน้อยใจรอบนี้มาอวยกันสักหน่อยนะครับว่า จังหวะของดวงดาวนะครับหลายๆตำแหน่งนะมันค่อนข้างโอเคค่อนข้างที่จะเป็นคุณแก่ชะตาอยู่มากพอสมควรใครที่ถามหาสุขภาพของญาติผู้ใหญ่บุพการีใครที่ถามหาการขายรถขายบ้านการซื้อรถซื้อบ้าน ซ้อก็เห็นดวงดาวนั้นครับค่อนข้างแจ่มจรัสเลย นะแจ่มจรัสเลยนะครับฉะนั้นก็ยินดีกับชาวราศีกุมภ์ด้วยนะครับท่านใดจะซื้อรถซื้อบ้านท่านใดจะขายรถขายบ้าน ท่านใดจะถามหาสุขภาพของญาติพี่น้องโดยเฉพาะร่วมอุทธรเดียวกันเน้นคำนี้นะฮะต้องเป็นพี่น้องคานตามกันมาจะเป็นพ่อเดียวกันก็ได้แม่เดียวกันก็ได้หรือพ่อแม่เดียวกันก็ได้ นะครับจะเป็นผลดีแก่ชะตาตนฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะครับถามหาสุขภาพญาติผู้ใหญ่บุพการีใดๆในดวงชะตาตนก็ถือว่าเป็นผลดีครับ ถามหากัลยาณมิตรใดๆในดวงชะตาตนก็ได้ตามนั้นครับ ฉะนั้นเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีกุมภ์ได้อานิสงส์ที่ดีงามในหลายๆมิติซึ่งซ้อไม่เคยเล่นองค์เกณฑ์มาสักระยะหนึ่งละก็รอบนี้ก็เลยมาเล่นสักหน่อยในเรื่องขององค์เกณฑ์นะมีดาวเสาร์เป็นองค์เกณฑ์แก่ชะตาตนก็ส่งผลให้ชาวราศีกุมภ์ถึงจะเหนื่อยยากสายตัวแทบขาดอย่างไรก็ตาม ก็จะประสบความสำเร็จครับ นะรวมไปถึงถามหาสุขภาพคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตาทวดนะครับในปีนี้ก็ถือว่าดีแต่ในเดือนนี้ซอกลับมองว่าน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดหรือมีเกณฑ์ในเรื่องของเลือดตกยางออกใดๆนะครับใดๆที่เกี่ยวข้องกับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตาทวดนะครับหรือพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน แต่ถามว่าเป็นอะไรมากไหมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากก็คงอาจจะมีการผ่าตัดตาม จังหวะของโรคภัยแล้วกันนะฮะตามจังหวะของโรคภัยแล้วก็ อาจจะเป็นในเชิงอุบัติเหตุบางประการทั้งชาวราศีกุมภ์ซึ่งซ้อไม่เน้นนะฮะซ้อไม่เน้นซ้อเป็นเน้นว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตาทวดเช่นลื่นล้มในบ้านนะครับเป็นลมล้มตึงนะครับหรือ พี่น้องนะครับอาจจะได้รับข่าวในเรื่องของอุบัติเหตุการขับรถขับลาใดๆก็เป็นไปได้แต่ก็ซ้อบอกแล้วไม่ห่วงครับ มันเป็นเกณฑ์ของเคราะห์ที่จะเกิดขึ้น นะฮะเป็นเกณฑ์ของเคราะห์ที่จะเกิดขึ้นแต่มันก็เป็น อะไรที่มีสิ่งคุ้มโทษคุ้มภัยโดยเฉพาะสายมูนะครับโดยเฉพาะสายมูนะครับ ก็เลยกลายเป็นผลดีกับ ญาติพี่น้องของชาวราศีกุมภ์นะครับคุณพ่อคุณแม่ของชาวราศีกุมภ์อ่ะก็เลยเป็นผลดีในตรงส่วนนี้อ่ะก็ดีใจด้วยนะครับที่ ถ้าได้รับข่าวร้ายอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้ากลางดึกกลางดื่นโทรมาเอ้ยพี่ฉันรถชนนะครับแม่ฉันเข้าโรงพยาบาลไม่ต้องตกใจครับไปดูท่านก็พอแล้วไม่เป็นไรนะครับดาวศุภเคราะห์นั้นคุ้มโทษคุ้มภัย วงเล็บแค่อย่างเดียวว่าอย่ามีดาวบาปเคราะห์ดวงหนึ่งเข้าไปรับ ถ้ามีดาวดวงนี้เข้าไปรับนะครับซ้อมมองถึงขั้นสูญเสียไม่ว่าจะสูญเสียอวัยวะหรือสูญเสียชีวิตมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือ นอนติดเตียงเป็นผักก็เป็นไปได้ ฉะนั้นท่านใดที่ สงสัยในเรื่องของโหราศาสตร์ ทักทายซ้อมมาได้เราสามารถพูดคุยในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับมีค่าครูแน่นอนนะชาวราศีกุมภ์เนี่ยมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของรายจ่ายค่อนข้างรุนแรงนะ ในเดือนสิงหาคมนี้ฉะนั้น ซ้อไปมองอะไรนะครับก็อย่างที่บอกเนาะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอาจจะประสบอุบัติเหตุอาจจะอะไรเราอาจจะต้องเสียเงินเสียทองไปจุนเจือเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้หรือโทษทีนะถ้าจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่น้อยมากเช่นชาวราศีกุมภ์ไปเฉี่ยวไปชนนะฮะแล้วต้องเอารถลาไปซ่อมเนาะหรืออาจจะต้องหายาหาเงินหาทองเอาไปหายามารักษาตัวเองอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ แต่ซอก็บอกแล้วเนาะซอเน้นไปในเรื่องของ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาทวดมากกว่า ฉะนั้นกิเลสที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์หรือเป็นเกณฑ์แห่งเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ในชะตาตน ซอบอกเลยนะฮะว่ารุนแรงมากเลยในรอบปีนี้ เดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีกุมน่าจะกระเด็นกระดอน นะแล้วหลายๆคนที่เป็นห่วงเป็นใยพี่นะครับโดยเฉพาะแอดมินซ้อเนาะอาจจะเป็นห่วงพี่อาจจะเป็นห่วงหลานอาจจะเป็นห่วงคนในครอบครัว ก็อาจจะต้องควักเงินในกระเป๋าตัวเองอีกแล้วนะครับที่จะต้องไปช่วยเหลือเขา เป็นไปได้สูงครับ ฉะนั้นกิเลสก็ดีเหตุจำเป็นก็ดีชาวราศีกุมจำเป็นเหตุแห่งการเสียทรัพย์ด้วยราหูค้นทรัพย์นะอ่ะพอมาพูดตรงนี้ต่อไปในเรื่องของเงินทองเลยแล้วกัน ในตรงส่วนของเงินทองเนี่ยกีนี้พูดในเชิงลบไปแล้วว่ามันมีราหูค้นทรัพย์ในชะตาของชาวราศีกุม ตลอดปี 67 นะตลอดปี 67 แล้วจะต่อเนื่องต่อโยงไปจนถึงกลางปีหน้าเลยนะฉะนั้นชาวราศีกุมต้องบริหารจัดการเรื่องเงินเรื่องทองให้ดีนะครับท่านใดที่มีเงินจำกัดจำเขียดก็ต้องคิดหน้าคิดหลังนะครับกว่าจะควักเงินได้สักบาทกว่าจะเสียเงินเสียทองได้สักบาท แต่ก็เป็นผลดีนะครับที่ดาวเจ้าเรือนตนนะครับไปสัมพันธ์ถึงกระดุมพระแล้วดาวเจ้าเรือนกระดุมพระในชะตาตน ก็ยังอยู่ในองศาที่ พอเป็นคุณซอใช้คำว่าพอเป็นคุณนะฉะนั้นหมายความว่าชาวราศี กุมนั้นนะครับคาดหวังอะไรในเรื่องเงินทองได้ไหมคาดหวังได้แต่ไม่เยอะ แต่ที่เสียเนี่ยเสียเยอะแน่นอนในเดือนสิงหาคม เสียกันแบบกระจัดกระจายเสียกันแบบชักหน้ากันไม่ถึงหลัง เสียกันแบบหมดกระเป๋ากันไปเลยนะฮะฉะนั้นชาวราศีกุมฝากเตือนเรื่องเงินเรื่องทองเอาไว้ว่าเดือนสิงหาคม เนาะก็คงต้องบริหารจัดการและตัดกิเลสที่ไม่จำเป็นทิ้งให้หมดเอาเงินเอาทองนั้นไปใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะให้ ตัวเองไม่เดือดร้อน ไปดูเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีกุมมีกำลังเป็นราชาโชคฉลกเฉลา สัมพันธ์ถึงดาวกระดุมพระในชะตาตน ฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีกุมและการทำงานของชาวราศีกุมเป็นเหตุและเป็นผลที่ดีกับดวงชะตาตน ด้วยดาวการงานนั้น เป็นราชาโชค ฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยสบายใจได้เลยใช่ไหมกับการงานของชาวราศีกุมคงไม่ได้สบายใจสักขนาดนั้นแต่ก็คงไม่ได้มีอะไรที่เป็นหน้าเป็นห่วงอะไรขนาดนั้นชาวราศีกุมมีโอกาสไหมที่จะตกงานมีโอกาสไหมที่จะเปลี่ยนงานมีโอกาสไหมที่อะไร ซ้อกลับไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันมีดวงดาวที่ มีดวงดาวบางดวงนะครับที่เข้าไปรับในชะตาตนฉะนั้นการที่มีดาวบางดวงเข้าไปรับและส่งเสริมทั้งดาวการเงินและดาวการงานในชะตาตน ซ้อก็เลยมองว่า ต่อให้ชาวราศีกุมนะครับจะเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของการงานเดือดเนื้อ ร้อนใจในเรื่องของการเงินอย่างไร ยังไม่สิ้นไร้ไม้ตอกกับดวงชะตาตนยังพอหาที่พึ่งที่พาใดๆในชะตาตนได้ เนาะนะฮะฉะนั้นก็เป็นเหตุและเป็นผลที่ดีครับนะฮะกับดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ โอเค ไปดูในเรื่องของความรักความใคร่นะครับดาวปัตตนิมีกำลังตั้งแต่วันที่18สิงหาคมไปจนถึงกลางเดือน กันยายนหมายความว่าชาวราศีกุมภ์ในเรื่องของความรักความใคร่จะต้องเด็บดีจะต้องเป็นคุณแก่ดวงชะตาใช่หรือไม่ซอก็คงไม่ได้กล้ากล่าวอ้างสักขนาดนั้นนะครับเพราะว่า มีทั้งดาวศุภเคราะห์แล้วก็มีทั้งดาวบาปเคราะห์เอื้อมถึงฉะนั้นการที่ดาวศุภเคราะห์เอื้อมถึงและดาวบาปเคราะห์เอื้อมถึงเนี่ย ซอต้องขอบอกงี้นิดนึงนะครับชาวราศีกุมภ์ท่านใดที่จะล่อนการ์ดวิวาตั้งแต่วันที่18สิงหาคมจนถึงกลางเดือน กันยายน ดูฤกษ์ดูยามดีๆ ดูฤกษ์ดูยามดีๆนะฮะท่านใดที่จะล่อนการ์ดวิวาดูฤกษ์ดูยามดีๆถ้าท่านดูฤกษ์ดูยามไม่ดีนะครับบอกได้เลยนะฮะ แย่แล้ว นะแย่แล้ว แล้วไม่ต้องไปเอาฤกษ์ฟรีตามเว็บไซต์ต่างๆโอ้ยฤกษ์ถอยรถไงฤกษ์แต่งงานไงฤกษ์อะไรมันไม่ได้ครับ ดวงดาวมันบอกว่าคุณจะต้องเอาดวงผัวดวงเมีย ไปจับฤกษ์เลยสวมแหวนแต่งงานกันตอนกี่โมง ต้องตามนั้นเลยนะฮะ จะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันอะไรก็ต้องตามนั้นไม่ใช่บอกโอ้ยเดี๋ยวฉันไปจัดงานวันเสาร์อาทิตย์แขกเกลือจะได้เยอะๆอันนั้นเอาไว้เป็นงานเลี้ยงแล้วกันครับแต่ฤกษ์สวมแหวนเนี่ย ซอขอกำชับนิดนึงว่าคุณต้องเอาดวงผัวดวงเมีย ไปดูดวงฤกษ์สวมแหวนแต่งงานไม่ต้องไป search นะฮะไอของเว็บฟรีต่างๆนะโอ้ยคุณเกิดวันนั้นราศีนี้เหมาะกับวันนั้นเวลานี้ มันไม่ได้ครับต้องเอาวันเดือนปีเกิดไปดูกันเลยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเรื่องนี้ไม่ต้องโทรมาหาซอนะฮะซอไม่ได้รับดูนะครับซอไม่ได้เก่งเรื่องฤกษ์ยามซอไม่ได้รับดูฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็คงเลยขอฝากเตือนไว้แต่ก็อย่างที่บอกนะมันมีโอกาสล่อนการวิวามันมีโอกาสที่จะมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักแต่มันมีเงื่อนไขแค่ตรงนี้แหละว่าเฮ้ยคุณต้องดูฤกษ์ดูยามดีๆนะไม่นั้นเขาเรียกว่า หม้อข้าวยังไม่ทันจะดำนะฮะอาจจะต้องเลิกต้องล้างกันไปเลยก็ว่ากันได้ขอให้โชคดี